แต่ถ้าลูกตอบไม่ได้ผมจะอธิบายนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นภาพของใครลูก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในหลวงในรัชกาลที่ 9 พระองค์เป็นครูของแผ่นดินไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงครูที่ใหญ่ที่สุดของผืนแผ่นดินไทย ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 สิ่งแรกเลยที่เราจะต้อง กราบหรือทำความเคารพก็คือบุญคุณของพระองค์ท่าน ปีนี้เนี่ยครูของแผ่นดินเราไม่มีท่านอยู่บนสวรรค์ เราก็จะกราบ เวลาเรากราบพระองค์ท่านเนี่ยเราก็ต้องใจลึกด้วย ว่า เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของครูแผ่นดิน
ประนดน้อมสักการ
เราสำนึกเราจึงมากราบ แล้วก็จะทำตัวเป็นคนดี เรากราบเพื่ออะไรคะ เพราะเราเป็นศิษย์เราต้องมีครู ครูคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรา เราจะลืมบุญคุณของครูไม่ได้
จ
เราจะต้องย้ำเตือนว่าเราระลึก การระลึกถึงครูบาอาจารย์นั่นคือสิ่งที่จะทำให้พวกเราเจริญรุ่งเรือง
เคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เธอแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศีลประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง
เพื่อนึกถึงครูแห่งแผ่นดินไทย ผู้ทรงเป็นอัจฉริยภาพ และเป็นครูของเรา และเราจะใช้ชีวิตโดยยึดนำพระองค์ท่านเป็น หลักในการดำเนินชีวิตตราบจนชีวิตจะหาไม่ครูของแผ่นดินไทย สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้เป็นเหนือเกล้าของแผ่นดินไทย
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นนี้เป็นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคง สุริยะแสงส่ง ปวง ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน
ถ้าผู้เป็น ครูของแผ่นดิน เป็นสิ่งที่ครูทั้งชาติควรภาคภูมิใจมากที่สุด ที่เรามีครูของแผ่นดิน เป็นศักดิ์เป็นสีเป็นคนดีนิยามของคนดีให้ประจักษ์ว่าครูที่แท้จริงควรเป็น เช่นไร
You gave there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you. With the river so true. That's why I feel so blue. Dear one, what a good heart,
พระอาทิตย์ ของเราได้อาบแสง แล้วเราจะไม่ได้เจอ ภาพที่แสนอบอุ่น ที่เราเคยได้รับ อีกตลอดไป ทั้งชีวิตของเราเก็บไว้เพียง ความดีงามของพระองค์ท่านให้คนไทยได้เดินรอยตามและเป็นความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทย สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9